ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องลาดกระบังและ พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการด้วยครับ ครับ วันนี้ เรามาในนามกลุ่มปฏิญาณหน้าศาลครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มประสานงานสำหรับแนวร่วมนะครับแนวร่วมซึ่งเราเพิ่งประกาศว่ามีชื่อว่า
แนวร่วม ยี่สิบเก้า มกราปลดปล่อยนักโทษการเมืองค่ะ
แนวร่วมครับ
ขอต้อนรับแนวร่วมใหม่นะพี่น้องค่ะ
ครับ
แนวร่วม
แนวร่วมที่ยินดีที่จะให้พี่น้องเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านเข้าร่วมโดยมีธงนำนะครับธงนำนะครับไม่ใช่แกนนำเป็นธงนำคือแนวทางปลดปล่อยนักโทษการเมืองตามวิธีการของคณะนิติราษฎร์นิติศาสตร์เพื่อราษฎรนะครับ
ค่ะนะคะพี่น้องตอนนี้นะคะ ถ้าพูดถึงปัญหานักโทษการเมืองนะคะก็คือปัญหาที่พี่น้องคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าพี่น้องของเราถูกจับกุมคุมขังสมัยรัฐบาลนายพิสิทธิ์นั้นมากถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คนค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเราได้ไปที่อุบลราชธานีนะคะแล้วก็ไปพบกับพี่น้องที่หน้าศาล ของอุบลราชธานีเป็นปฏิญญาหน้าศาลอุบลโมเดลนะคุณ Mainueng ครั้งแรกนะคะที่เราจัดปฏิญญาหน้าศาล
ครับ
เราไม่อยากเรียกว่าสัญจรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือปัญหาของความทุกข์เดือดร้อนของพี่น้องนะคะกับคดีการเมืองนั้นมีอยู่แทบทุกๆจังหวัดเลยนะคะเรานั้นเป็นผู้ที่ไปเพื่อที่จะปลุกนะคะให้พี่น้องของเรานั้นตื่นขึ้นมาต่อสู้เรียกร้องร่วมกับเรานะคะ แล้วสิ่งที่ดิฉันประทับใจมากนะคะคุณ Mainueng ก็คือมาเล่าให้พี่น้องฟังตรงนี้นะคะว่าเมื่อวานนี้มีคุณลุงท่านหนึ่งนะคะคือคุณลุงคำพลอยค่ะ
ครับ
นะคะคุณลุงคำพลอยนั้นเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาถูกใส่ร้ายโดยรัฐบาลนายพิสิทธิ์ว่าเป็นคนเผาบ้านเผาเมืองนะคะแล้วก็ถูกจับกุมคุมขังนะคะให้ท่านนั้นสูญสิ้นอิสรภาพโดยที่ท่านเป็นคนที่มีจิตใจนะคะที่อยากจะช่วยพี่น้องของเราที่ถูกเข่นฆ่าอยู่ที่ราชประสงค์เมื่อปี ห้าสาม จึงได้ไปรวมตัวชุมนุมที่ศาลากลางจังหวัดอุบล
ครับ
คุณลุงคำพลอยนะคะ ในที่สุดแล้วท่านมีความเครียดมากเพราะว่าท่านเป็นคนดีนะคะเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาต้องโทษถูกตีตราบาปเช่นนี้นะคะคุณลุงคำพลอยเส้นโลหิตในสมองแตกขณะถูกจับกุมคุมขัง ข่าวคราวแบบนี้เราแทบจะไม่ได้ยินใช่ไหมคะเพราะว่ารัฐบาลนายพิสิทธิ์นั้นปิดกั้นไม่ให้พวกเรานั้นรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริง เมื่อวานนี้คุณลุงคำพลอยซึ่งอยู่ในสภาพของอัมพฤกษ์นะคะค่อนข้างที่จะเรียกว่าเดินแทบจะไม่ได้ต้องมีคนคอยพยุงอยู่ตลอดเวลาค่ะ เมื่อวานนะคะหลังจากที่เราได้เสวนาเสร็จสิ้นแล้วนะคะเราได้ร้องเพลงที่พี่น้องคงจะร้องกันได้แล้วความไม่เป็นธรรม
ครับ
นะคะความไม่เป็นธรรมที่ได้พูดถึง ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหาร สี่เก้า นะคะ ในที่สุดนะคะ เราได้ตะโกนคำว่าความยุติธรรม ความยุติธรรม ความยุติธรรมนะคะ
ครับ
ภาพที่ดิฉันเจ็บปวดมากนะคะ คุณลุงคำพลอยซึ่งท่านเดินไม่ค่อยได้ ท่านพยายามจะลุกขึ้นด้วยตัวเองนะคะ และปากคำพูดท่านตอนนี้ท่านพูดไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ท่านพยายามจะพูดหนึ่งคำค่ะ
เปล่งเสียงออกมาว่า
ค่ะ
ครับยุติธรรมเช่นเดียวกับที่พวกเราได้ได้เปล่งเสียงหลังจากร้องเพลงนี้จบครับ
ยุติธรรมนะยุติธรรมนะคะ ค่ะแล้ว สีหน้าท่านเจ็บปวดมากคุณ Mainueng นะคะ
ครับ
ดิฉันเรียกว่าเจ็บปวดจริงๆที่เห็นพี่น้องของเรานะคะ อยู่ในสภาพเช่นนี้นะคะ
ครับ
เราอาจจะคิดว่าคุณลุงคำพลอยนั้นท่านในที่สุดคดียกฟ้องนะคะ แล้วท่านก็ถูกขังฟรีไปพี่น้องคะ จนบัดนี้รัฐบาลยังไม่ได้เยียวยานะคะ เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่มติครม.ออกมาว่าจะเยียวยาให้กับพี่น้องทุกคนที่ได้รับความไม่เป็นธรรมในคดีความเหล่านี้ แต่ยังไม่สามารถจะเยียวยาได้นะคะ เหตุผลก็เพราะว่ากฎหมาย Thai ล้าหลังค่ะพี่น้องได้บอกว่าถ้าใครนะคะมีความผิดถึงแม้ถูกขังฟรีนะคะ แต่มีความผิดในคดีที่ร่วมด้วยเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้รับการชดเชยเยียวยานะคะ เพราะถือว่าเป็นผู้ที่ได้กระทำความผิด แม้จะไม่ใช่คดีเดียวกันนะคะอันนี้เราฟังแล้วก็งง แต่มันก็เป็นจริงตามนั้นนะคะ นั่นก็คือคดีพรกฉุกเฉินนะคะคดีที่เราไปร่วมชุมนุมด้วยความภาคภูมิใจ แต่นายอภิสิทธิ์นะคะ และสอช ได้ประกาศพรกพระราชกำหนดนะคะ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงนะคะทำให้มีการบังคับใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ชุมนุมทุกคนนะคะ ถูกจับกุมคุมขัง ถูกกล่าวหาใส่ร้ายว่ากระทำความผิด จนถึงทุกวันนี้เขาได้อยู่ในเรือนจำจนครบกำหนดไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนผิดนะคะ แต่การที่รัฐบาลบอกว่าจะชดเชยเยียวยาให้กับคนเหล่านี้นะคะ ตอนนี้มันไม่คืบหน้านะคะหนทางออกหนทางเดียวสำหรับพวกเขาก็คือการนิรโทษกรรมค่ะนะคะ นี่เฉพาะกลุ่มเดียวนะคุณ Mainueng
ครับ
ยังมีอีกหลายกลุ่ม และกลุ่มที่เรียกว่าโหดเหี้ยมอำมหิตกับพวกเราเหลือเกินนะคะ นั่นก็คือการจับกุมคุมขังโดยไม่ให้สิทธิประกันตัว ขณะนี้พี่น้องของเรายังคงอยู่ในเรือนจำนะคะจำนวนมากไม่ได้รับสิทธิประกันตัวนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ขณะนี้อยู่ในเรือนจำถึง สามสิบสี่ คน คนที่เรากังวลมากๆคุณ Mainueng เพราะท่านชราภาพมากแล้วด้วย
ก็คือครับก็คืออาจารย์สุรชัยแซ่ด่านหรือว่าอาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เกิดกับเรามาก่อนหน้าก็คือการเสียชีวิตของอากงอัมพลตั้งนพกุลต่อมา ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อส่งท้ายปีเก่าสำหรับฝ่ายประชาธิปไตยที่ยิ่งตอกย้ำว่ากระบวนการเสื้อแดงหรือว่าพวกเราจะต้องยืนหยัดสู้กันต่อไปทำให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีของประชาชนเป็นปีที่จะปลดปล่อยนักโทษการเมืองก็คือวีรชนวันชัยรักสงวนสินนะครับนักสู้จากเมืองอุดรธานีซึ่งมาเสียชีวิตในเรือนจำซึ่งได้บทสรุปแล้วว่าที่ผ่านมาเราได้เรียกร้องว่าความยุติธรรมที่มาช้า คือความอายุติธรรมแต่สุดท้ายเมื่อปีที่แล้ว เราได้ประจักษ์กับปรัชญาอีกอย่างหนึ่งว่า ความยุติธรรมที่มาช้าคือความตายคือความตายของวีรชนที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารความตายของผู้พิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยแต่ถูกใส่ร้ายให้เป็นคนเผาบ้านเผาเมืองและวันนี้พวกเขาไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติพวกเขาไม่ได้สิทธิพื้นฐานการประกันตัวตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็สิ่งที่เราไปจังหวัดอุบลราชธานีอีกอย่างหนึ่งก็เพราะเราคิดว่าต้นทานแห่งความอายุติธรรมที่กระทำกับผู้รักประชาธิปไตยและคนเสื้อแดงก็คือศาลนะครับเพราะฉะนั้นศาลทุกที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอายุติธรรมเช่นเดียวกับพี่น้องที่อุบลและหลายๆที่ที่ได้ใช้สัญลักษณ์แห่งสันติวิธีต่อสู้เพื่อที่จะระงับการเข่นฆ่าที่ราชประสงค์ในช่วงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ชาวอุบลราชธานีได้ใช้คือการเผายางในพื้นที่โล่งนะครับเพียงแค่เผายางเพื่อชี้แจงกับรัฐบาลทรราชว่าจงหยุดเข่นฆ่าประชาชนนี่คือเปลวไฟแห่งการฮึดสู้ของประชาชนไม่ใช่ผู้เผาบ้านเผาเมืองนะครับและทุกพื้นที่ที่มีการเผาสารกลางหรือสถานที่ราชการมีรูปแบบเหมือนเหมือนกันว่าประชาชนไปกดดันนะครับในหน่วยงานราชการเพื่อสื่อสารกับอำนาจรัฐทรราชที่อยู่ที่บางกอกที่อยู่ที่กรุงเทพว่าหยุดฆ่าประชาชนทันทีที่ประชาชนไปล้อมไม่นานนะครับก็จะมีลูกปืนยิงออกมาจากหน่วยงานเหล่านั้นประชาชนจึงเลือกที่ใช้รูปแบบเดียวกันกับพี่น้องที่ราชประสงค์ที่ใช้การเผายางเพื่อที่จะปล่อยม่านควันเพื่อพรางวิถีกระสุนแต่ที่สุดแล้วทันทีที่พี่น้องเริ่มเผายางเพื่อพิทักษ์ผู้ที่มารวมตัวด้วยกันเองก็เกิดไฟมุกลุกไหม้ลามขึ้นที่ชั้นสองหรือว่าชั้นที่เป็นชั้นสูงของหน่วยงานราชการเหล่านั้นซึ่งหลักฐานเหล่านี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าสถานที่ราชการที่ถูกเผาเหล่านั้นไม่ใช่คนเสื้อแดงเป็นผู้เผาแต่วันนี้ พวกเขาถูกปรักปรำวันนี้พวกเขาหลายจังหวัดมาอยู่ที่เรือนจำนะครับเรือนจำหลักสี่เป็นคุกนักโทษทางการเมืองเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็เป็นที่ที่พี่น้องของเราซึ่งมีความคิดต่างทางการเมืองได้รับผลกระทบมาตั้งแต่หลังการรัฐประหารอัปยศของประเทศวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องนำพาประเทศออกจากวิกฤตอันนั้นออกจากความขัดแย้งหลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ด้วยแนวทางของปัญญาชนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีชื่อว่า
นิติราษฎร์นะคะ
ครับ
ค่ะพี่น้องเราก็มาพูดถึงแนวทางการนิรโทษกรรมคุณ Mainueng นะคะ
ครับ
ของนิติราษฎร์พี่น้องคงได้ทราบแล้วว่าขณะนี้นะคะถนนทุกสายของคนเสื้อแดงดิฉันเชื่อว่า เดินไปทางเดียวกันคือนิรโทษกรรมให้กับนักโทษการเมืองใช่ไหมคะพี่น้อง นะคะ แต่ว่าในเส้นทางนี้นะคะก็อาจจะมีทางไปหลายหลายซอยค่ะ
ครับ
นะคะทีนี้ ในเส้นทางถนนที่เราเลือกเดินคือนิติราษฎร์นะคะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นวันนี้อธิบายกันสักนิดหนึ่งนะคะคณะนิติราษฎร์หรือนิติศาสตร์เพื่อราษฎรนะคะซึ่งเป็นคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวมตัวกันเพื่อต่อต้านรัฐประหารมาโดยตลอดแล้วก็ได้เสนอนะคะทางออกโดยทางวิชาการนะคะกับสังคมไทย มาอย่างต่อเนื่องนะคะท่านเสนอว่าการที่จะนิรโทษกรรมนะคะในภาวะที่สังคมไทยนั้นยังมีความขัดแย้งอย่างสูงรวมทั้งยังมีการที่จะใช้ข้อกฎหมายต่างๆนะคะในการที่จะเอ่อคอยจับผิดการทำงานของรัฐบาลอยู่เสมอนะคะการตัดสินใจต่างๆของรัฐบาลท่านได้เสนอว่าหากไม่เราไม่ร่างกฎหมายนะคะเป็นระดับกฎหมายสูงสุดของประเทศก็จะเกิดข้อขัดแย้งหรือการนำมาใช้โจมตีรวมไปถึงอาจจะเป็นถึงขั้นนะคะที่เรียกว่าเอามาเป็น ข้อบ่งชี้ว่ารัฐบาลนั้นออกกฎหมายโดยมิชอบนะคะต่างๆนานาจนถึงขั้นที่จะพยายามจะล้มรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นหากเรา ไปร่างไว้ในระดับของรัฐธรรมนูญนะคะมันจะมีผลผูกพันทุกองค์กรและเป็นที่ยุติในสังคมนะคะข้อยุติเกี่ยวกับการใช้มาตรการทางกฎหมายเพื่อออกจากวิกฤตต้องจบที่รัฐสภานะคะเราไม่ต้องการให้มีการออกกฎหมายแล้วก็กลับมาเป็นปัญหา ต่อเนื่องกันไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นข้อเสนอของนิติราษฎร์นั้นเห็นว่าเราจะต้องเพิ่มเติมหมวดขึ้นมาหมวดหนึ่งในรัฐธรรมนูญค่ะ ไม่ได้เป็นการไปแก้ไข นะคะเปลี่ยนแปลงเนื้อหาของรัฐธรรมนูญเป็นการเพิ่มเติมหมวดใหม่ในรัฐธรรมนูญนั่นคือหมวดที่ว่าด้วยการขจัดความขัดแย้ง ในหมวดนี้จะทำการนิรโทษกรรมพี่น้องประชาชนที่ถูกกล่าวหาใส่ร้ายว่าทำผิดพรกฉุกเฉิน ทุกทุกคนค่ะเห็นด้วยไหมคะพี่น้อง
ครับและ
นะคะผิดพรกฉุกเฉินค่ะนะคะ
และข้อดีครับ ครับ โดยคณะนิติราษฎร์ได้ตั้ง ข้อสังเกตหรือว่าหลักการไว้ว่าทุกท่านที่ออกมาแล้วถูกพิพากษาให้มีความผิดโดยกระบวนการตุลาการของ Thai หรือว่าศาลต่างๆหากมีเหตุจูงใจทางการเมืองท่านเหล่านั้นควรที่จะยกโทษไม่ให้มีความผิดนะครับ
ค่ะก็ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนอกจากพรกฉุกเฉินอีกกลุ่มหนึ่งนั้นนะคะก็อาจจะมีความผิดและหูโทษอื่นๆต่ำถ้าเกิดว่าโทษต่ำกว่าสองปีทางนิติราษฎร์ก็บอกว่าให้ปล่อยตัวทันทีค่ะนะคะ ค่ะพี่น้องแต่ว่านี่มันสองปีครึ่งแล้วนะคะก็ไม่มีใครอยู่ในคุกแล้วนะคะก็โดนขังฟรีกันไปล่วงหน้าแล้วเอาละค่ะเหลืออีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนั้นโทษสูงกว่าสองปีนั้นคณะนิติราษฎร์ได้เสนอนะคะว่าให้มีคณะกรรมการขจัดความขัดแย้ง
ครับ
เพื่อที่จะมาพินิจพิเคราะห์ว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนั้นมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือไม่หากมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองก็ให้ไม่ต้องรับผิดใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ครับ ครับพี่น้องครับ ตามแนวทางของคณะนิติราษฎร์นะครับมีข้อดีหลายประการนะครับที่อาจารย์หวานได้กล่าวไปแล้วว่าหากเราเดินตามซอกซอยอื่นเราอาจจะมีปัญหาเรื่องการหมดความชอบธรรมของคณะรัฐบาลหรือว่าอาจจะนำมาซึ่งการถูกยุบพรรคเพื่อ Thai ซึ่งเป็นพรรคที่พวกเราส่งเสียงส่วนใหญ่ให้ไปมีอำนาจบริหารประเทศนะครับแต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นข้อดีอย่างมากในแนวทางร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อขจัดความขัดแย้งหรือว่านิรโทษกรรมของคณะนิติราษฎร์ครั้งนี้ก็คือในส่วนที่ว่าด้วยคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งครับคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งคืออะไรคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งคือคณะที่จะมาพิจารณาว่าแต่ละคดีแต่ละผู้กระทำผิดที่ถูกพิพากษาและจำขังหรือออกหมายจับ หรือว่า อยู่ในขั้นตอนของอัยการอยู่นั้น แต่ละคดีมีความมีเหตุจูงใจทางการเมืองหรือไม่นะฮะคณะกรรมการนี้ประกอบด้วยคณะบุคคลห้าคนนะฮะคนแรกเป็นผู้ที่ส่งมาจากรัฐบาลหรือว่าตัวแทนจากอำนาจบริหารนะครับ คนที่สองและคนที่สามเลือกโดยรัฐสภาโดยเลือกจากผู้ที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายร่วมรัฐบาลที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาลหนึ่งคนและอีกท่านหนึ่งอีกคนหนึ่งคือผู้ที่มาจากพรรคที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลพูดง่ายๆก็คือเป็นสสจากพรรครัฐบาลหนึ่งและสสฝ่ายค้านอีกหนึ่ง ส่วนอีกสองท่านซึ่งจะประกอบส่วนเป็นห้าคนหนึ่ง หนึ่งคนที่เหลือคือผู้ที่เป็นผู้พิพากษาหรือว่าอดีตผู้พิพากษาที่เลือกโดยรัฐสภานะครับอีกหนึ่งคนและอีกหนึ่งคนสุดท้ายคนที่ห้าคือคนที่เป็นอัยการหรือเป็นอดีตอัยการซึ่งคนสุดท้ายนี่ก็เลือกโดยรัฐสภาเหมือนกันข้อดีข้อนี้คืออะไรครับข้อดีข้อนี้อธิบายว่านี่คือต้นแบบของการจัดตั้งคณะทำงานที่จะพิจารณาพิพากษาเรื่องราวสำคัญบางประการที่ยึดโยงกับอำนาจของประชาชนนะครับพี่น้องพี่น้องจำได้ไหมครับว่าอำนาจสามประการของระบอบประชาธิปไตย Thai นี้ทุกวันอำนาจตุลาการยังไม่ได้มาจากประชาชนนะครับอันนี้ก็คือเข็มในการเคลื่อนไหวหนึ่งของชาวปริญญาหน้าศาลซึ่งวันนี้ถึงเดือนที่สิบเอ็ดแล้วนะครับที่เราเคลื่อนไหวเรื่องนี้มาอาจารย์หวานเคลื่อนไหวเรื่องนักโทษการเมืองตั้งแต่ก่อนผมจะกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ แต่การเคลื่อนไหวเรื่องนักโทษการเมืองเราเพียงแค่ดำเนินการบางประการในเรื่องของการดูแลเยียวยาคุณภาพชีวิตภายในเรือนจำเท่านั้นทุกวันนี้สองปีครึ่งกำลังดำเนินอยู่สู่ปีที่สามนะครับเราจำเป็นแล้วครับที่เราจะต้องเอาเฉลยศึกของฝ่ายประชาชนคืนมาอเมริกาประเทศที่เป็นบริโภคนิยมนะครับเวลาเขากีทาทัพไปรบนอกบ้านไม่มีความชอบธรรมเขาไปรบแล้วพ่ายแพ้สูญเสียเฉลยศึกไว้เขายังส่งแลมโบ้ไปเก็บเฉลยศึกของเขากลับคืนพวกเราคนเสื้อแดงตีกรุงเทพได้ สถาปนารัฐบาลที่มาจากเสียงส่วนใหญ่ได้ อุปมาเหมือนคุกการเมืองเนี่ยอยู่ชั้นใต้ดิน ถึงเวลาแล้วครับที่คนที่อยู่ในอำนาจรัฐมีศักดิ์มีสีมีบัลลังก์นั่งในฐานะฝ่ายบริหารของประเทศจะต้องลงไปดูในคุกใต้ดินปลดปล่อยหน่วยหน้าหน่วยทะลวงฟันของเราที่ส่งมายึดกรุงเทพให้กลับคืนสู่ความเป็นอิสระชนคืนสู่ศักดิ์ศรีของนักสู้ที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารและพิทักษ์ประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้น ต้นต้นแบบของการตั้ง คณะกรรมการขจัดความขัดแย้งนี้คือสิ่งที่กำลังสื่อสารว่าเราจะได้ศาลหรือกระบวนการตุลาการที่มาจากประชาชนครับ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้อง พวกเราก็ได้ นั่งมีการถกเถียงกันมามากแล้วนะคะเกี่ยวกับแนวทางต่างๆถึงเวลาที่เราจะมีปฏิบัติการบ้างแล้วนะคะนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะคะเวลา แปดโมงตรงพบกันที่หมุดคณะราษฎรเพื่อเดินขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลนะคะโดยเราจะไปยื่นร่างรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไข เพื่อเพิ่มเติมหมวดขึ้นมานะคะ ให้มีการนิรโทษกรรมและการขจัดความขัดแย้งนำเสนอขึ้นโดยคณะนิติราษฎร์นะคะและพวกเราผู้รักความเป็นธรรมจะนำร่างฉบับนี้ร่างกฎหมายฉบับนี้ส่งให้ถึงมือรัฐบาล เราต้องการให้รัฐบาลนั้นนำเข้าสู่การพิจารณา นะคะเพื่อนำไปสู่การเสนอต่อรัฐสภา และทำให้มีการโหวตลงมติเห็นชอบ ให้มีการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนกระบวนการทั้งหมดนี้นะคะพี่น้อง มีหลายคนบอกว่าเราอาจจะเข้าชื่อกันก็ได้นะคะหรือว่านะคะ หนึ่งหมื่น ชื่อขอแก้กฎหมายเป็นพรบหรือว่า ห้าหมื่น ชื่อนะคะเป็นกฎหมายที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญนะคะแต่ว่าทำไมเราถึงไม่ทำนะคะทำไมเราถึงจะเลือกวิธีการเดินเท้าของเราไปอยู่ที่หน้าทำเนียบและให้ผู้มีความรับผิดชอบต่อประชาชนนั้นได้ทำหน้าที่นี้แทนเราก็เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะคะพี่น้อง เราได้เคยยื่นชื่อ ห้าหมื่น ชื่อขอแก้รัฐธรรมนูญไปแล้วใช่ไหม อะใครไหนร่วมลงชื่อบ้างยกมือขึ้นนั่นแหละนะคะชื่อของเราตอนนี้อยู่ที่ไหน ได้แก้หรือยังรัฐธรรมนูญ ใครเข้าชื่อเพื่อแก้ไขมาตรากฎหมายปิดปากประชาชนมาตราหนึ่งหนึ่งสองบ้างคะยกมือขึ้น ภาคภูมิใจใช่ไหม ภาคภูมิใจที่เราเรียกร้องเพื่อสิทธิเสรีภาพตอนนี้ชื่อของเราอยู่ที่ไหนคะพี่น้อง อยู่ในถังขยะไปเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าประธานรัฐสภานายสมเกียรตินะคะนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะคะได้เขี่ยทิ้ง ข้อเสนอของนิติราษฎร์ในการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะโดยอ้างเหตุผลนั่นนี่ โดยไม่มีการเคารพต่อศักดิ์ศรีของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่มีวันเดินไปในหนทางที่ล่อลวงแบบนั้นอีกแล้วเราจะไปด้วยตัวเราเองพี่น้องของเราสูญเสียอิสรภาพมาสองปีครึ่ง พวกเขาขอพวกเราหนึ่งวันได้ไหมคะพี่น้อง หนึ่งวันได้ไหม หนึ่งวันได้ไหม หนึ่งวันที่เราจะพาตัวเราไปยืนยันกับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและ พรรคร่วมรัฐบาลทุกทุกทุกท่านนะคะสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลทุกๆท่านว่า ประชาชน หนึ่งหมื่น คน พร้อมที่จะปกป้องพิทักษ์ประชาธิปไตยและพิทักษ์ผู้ที่มาต่อต้านการรัฐประหารขณะนี้เขาสูญเสียอิสรภาพถูกย่ำยีกลายเป็นนักโทษไร้ซึ่งศักดิ์ศรีนะคะแต่ในหัวใจของเราเขาคือผู้เสียสละและอุทิศตนและเราต้องการให้เขากลับสู่อิสรภาพหนทางนั้นคือการใช้กฎหมายนิรโทษกรรมที่เสนอโดยนิติราษฎร์นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมไปกับพวกเราในชื่อที่เราจะใช้อ้างอิงคณะทำงานชุดนี้นะคะแนวร่วม ยี่สิบเก้า มกราคมปลดปล่อยนักโทษการเมืองค่ะ
ครับ และแนวร่วมของเรามีคำขวัญว่า ยี่สิบเก้า มกราหมื่นปลดปล่อยขอผู้รักประชาธิปไตย หนึ่งหมื่น คนร่วมเดินกับเราจากหมุดคณะราษฎรสู่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อแสดงว่าตีนของประชาชนนี่แหละจะปลดปล่อยพี่น้องของเราคืนสู่เสรีภาพ
คุณ Mainueng มีรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมอะไรที่จะแจ้งอีกไหมคะ
ก็ใน
เดี๋ยวเราก็จะได้ให้วงไฟเย็นเล่นนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องคะเรามาบริหารร่างกายสักนิดนึงยืนยืนขึ้นสักนิดดีไหมคะ
ครับ
มาร่วมกันเปล่งเสียงยืนยันนะคะว่าเราจะมาร่วมกันปลดปล่อยพี่น้องนักโทษการเมืองของเรานะคะในคำขวัญค่ะคุณ Mainueng
เราจะขอแรงพี่น้องตะโกนพร้อมกันนะครับสามครั้งว่า ยี่สิบเก้า มกราปลดปล่อยนักโทษการเมืองนะครับ
หมื่น หมื่นปลดปล่อย
อ๋อต้องการคำขวัญใช่ไหมครับโอเคครับพอดีคำขวัญเพิ่งเกิดวันนี้เมื่อวานอยู่อุบล
คำขวัญนี้เราอยากจะให้พี่น้องช่วยกันส่งนะคะ เอส เอ็ม เอส นะคะหรือ ไลน์ WhatsApp อะไรอีก
หรือโพสต์ใน Facebook
Facebook Twitter ทุกช่องทางหรือว่าเราเจอเพื่อนนะคะเราก็จะบอกเพื่อน ตามคำขวัญนี้ว่า
ยี่สิบเก้า มกราหมื่นปลดปล่อยตะโกนพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม ยี่สิบเก้า มกราหมื่นปลดปล่อย ยี่สิบเก้า มกราหมื่นปลดปล่อย ยี่สิบเก้า มกราหมื่นปลดปล่อย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
นะคะเราเชื่อมั่นค่ะว่าพวกเราจะต้องนำความสำเร็จนำอิสรภาพมาสู่พี่น้องของเราในเรือนจำทุกๆคนร่วมกันชิงเฉลยศึกครั้งนี้กลับมาให้พวกเขาได้กลับมาสู่อ้อมกอดของประชาชนอีกครั้งค่ะ
ครับเสื้อแดงจงเจริญประชาธิปไตยจงเจริญประชาชนจงเจริญครับ
ค่ะพี่น้องอยากจะอยากจะจำชื่อแนวร่วมได้นะคะเรามาประกาศแนวร่วมชื่อแนวร่วมของเราอีกครั้งคุณ Mainueng
ครับ
นะคะจากใจของพวกเรานะคะเรามาร่วมจิตร่วมใจไม่ว่าท่านจะมาจากกลุ่มไหนจะมาเป็นแนวร่วมของเรานะคะแนวร่วมยี่สิบเก้ามกราปลดปล่อยนักโทษการเมืองนี่เป็นชื่อที่เราจะใช้จากนี้ไปในนามของกลุ่มที่เราเรียกว่าแนวร่วม ยี่สิบเก้า มกราปลดปล่อยนักโทษการเมือง สาม ครั้งนะคะเพื่อการจำได้ว่าต่อไปนี้เรามีภารกิจในแนวร่วมนี้ร่วมกันนะคะอาเชิญคุณ Mainueng
ครับ หนึ่งสองสาม
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบ มกราปลด
มกรา ปลดปล่อย
หมื่น
ปล่อยนักโทษการเมืองยี่สิบเก้ามกราปลดปล่อยนักโทษการเมืองยี่สิบเก้ามกราปลดปล่อยนักโทษการเมือง
นักโทษการเมือง ค่ะนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ